ตลอดทั้งวันนะคะตั้งแต่เวลา 8:30 น.ของวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยได้จัดกิจกรรม SK Open House 2022 เปิดบ้านวิชาการผสมผสานสารศิลป์คู่ถิ่นน้ำเงินขาว โดยมีนางอุรารักษ์สุขสวัสดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงครามเป็นประธานร่วมด้วยนายอุดมสมพร้อมผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยคณะผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษาคณะอาจารย์และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ภายในกิจกรรม SK Open House 2022 เปิดบ้านวิชาการผสมผสานสารศิลป์คู่ถิ่นน้ำเงินขาว เริ่มด้วยการแสดงบนเวทีของอาจารย์และนักเรียนในชื่อชุด การแสดงสีภาคสุนทรี เกษมศรีมิ่งมงคล โดยเป็นการผสมผสานถ่ายทอดความเป็นไทยทั้ง4ภาคได้อย่างน่าชื่นชม รวมไปถึงการแสดงต่างๆ อีกกว่า 10 การแสดงบนเวที ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับชมกันสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะทางโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงผลงานทางด้านวิชาการและศักยภาพด้านอื่นๆตามความถนัดและความสนใจเพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียนครูและโรงเรียนต่อสาธารณชนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองครูนักเรียนและประชาชนทั่วไปได้เยี่ยมชมผลงานที่เกิดจากการเรียนการสอนของครูและนักเรียนและเพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงโดยนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยนักเรียนโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยและนักเรียนในโรงเรียนเครือข่ายทั้งโรงเรียนประถมและมัธยมประมาณ 3,300 คนค่ะ